สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ พบกันอีกเช่นเคยเนาะกรรณิกาเซ
เสน่ห์ทอล์ค
ใช่ เช่นเคยเป็นประจำนะคะ เราพบกันใน เอ็ม วี ที วี เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ค่ะตอนบ่ายสองสี่สิบห้าถึงบ่ายสามสี่สิบห้า
ครับ อ่า
แต่ว่า
ในเพจของเราเนี่ยนะครับเราจะเอาเอาเขาเรียกว่าเป็นคลิปก็ได้
ค่ะ
นะไปย้อนหลังไปแปะเอาไว้หมดพอท่านออกอากาศเสร็จปั๊บเราก็ทยอยแปะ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 ไปท่านก็
เป็นตอนตอน
เป็นตอนๆแล้วท่านก็ไปไปดูเองได้
รายการหนึ่งมีสี่ตอนด้วยกัน
ครับ
นะคะซึ่งตอนแรกจะเป็นไวรัล
อ่า
คลิปต่างๆที่กระตุ้นจิตสำนึกนะคะ
ครับ
แล้วก็ ช่วงต่อไป
ตอนสองตอนสามเนี่ยเราเป็นเรื่องทีวีวาที
ค่ะย้อนยุคเอากลับมาให้ดูกันสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยดูรายการสนุกๆแบบนี้ในอดีต
เออ และตอนที่สี่เป็นเรื่อง
อย่างนี้ต้องคุย
เออมีมีหัวข้อที่เรามาคุย
เรื่องรำคันหูรำคันตาประชาชนชาวไทยกันเหลือเกินนะ
อืม อืม อ่า
อ้าวเริ่มเลยไวรัลมีอะไร
ไวรัลวันนี้เนี่ยนะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของเขาเรียกว่ามันก็เป็นเป็นแนวคิดคือ new normal ไง
อ๋ออยู่ระยะห่างเว้นระยะห่าง
ชีวิตวิถีใหม่เนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เกิดความคิดโดยเพราะยิ่งญี่ปุ่นนี่เป็นคลิปจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการนั่งทำงานบนชิงช้าสวรรค์
อ๋อ
น่าสนใจไหม
อะไรดีๆนี่ทำไมญี่ปุ่นคิดได้ก่อนนะ
เออก็แปลกดีคือเขาเขาเขาทำให้คนมันเกิดก็เรียกว่าบรรยากาศอรรถรสความรู้สึกในการทำงานที่มันสร้างสรรค์ไป
แล้วก็ไม่เบื่อกับงานไม่เบื่อกับชีวิต
ไม่เบื่อก็เนี่ยแม่ดูจากการในรูปในคลิปเนี่ยนะฮะคือคนไปนั่งทำงานอยู่บนชิงช้าสวรรค์
เปลี่ยนบรรยากาศนี่ขึ้นไปทำบน ชิงช้าสวรรค์เหรอ
มันถูกออกแบบมาเนี่ยนะก็คือสามารถทำงานได้เป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่เพราะมันขึ้นไปค้างเติง
คือมันค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
อือหือ
ไอ้ไอ้ภาษาอังกฤษมันใช้คำว่าอะไรนะชิงช้าสวรรค์เนี่ย
เออ
Merry go round ใช่ไหมฮะ
เมอริโกราวนี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้อย่างนี้
อ่า
มาหมุน
อันแบบนี้ก็ใช่เนี่ย Merry go round เนี่ยเหมือน Big Eyes ที่ลอนดอนเนี่ย
เหรอเขาก็ใช้เหรอ
เออนะฮะ ใช้คือประเด็นคืออย่างนี้เขามีความคิดว่าคนเนี่ยมันก็อยากจะไปสวนสนุกไปอะไรบ้าง
อือหือ
แล้วก็สามารถไปทำงานนะ
อืมไม่ได้ไปเฉย
เออเขาก็มี Wi-Fi ให้คุณอยู่ในนี้เนี่ยนะครับคุณคือคือเหมือนคุณห้องทำงานคุณค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
まあ、いつもと普段と
ๆอ๋อ
แล้วข้อดีอย่างของชิงช้าสวรรค์คือมันไม่หมุนเอาเป็นเอาตายใช่ไหม
違うんですけど、玄関にはなりますし、まあ、外なのでやっぱ気分はいいです。
ใช่ค่อยๆไป
มันค่อยๆไปเรื่อยๆตึ๊บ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 
อ๋อที่เขาว่าเอ่อเอางานมาทำที่บ้านคือแทนที่จะทำที่บ้านจริงๆเบื่อแล้ว
เออ เออ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศรอบๆไปแต่งานก็ยังอยู่เออเราทำด้วยเครื่องมือเครื่องไม้คอมพิวเตอร์ก็ได้
อ่าใช่ใช่ ใช่ไม่จำเป็นต้องทำงานที่สำนักงาน
เออไม่จำเป็น
แล้วเราเข้าใจว่างานบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าสำนักงานเลยสำงานที่ไหนก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เช่นงานที่ต้องใช้ครีเอทีฟความคิด
การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการประชุมการสนทนาไม่จำเป็นต้องนั่งเผชิญหน้ากันแล้วอืม
ใช่ไหมฮะ อ่า เออ ใช่ บางคนไปนั่งทำงานในร้านกาแฟด้วยซ้ำไปถูกไหม
ใช่
ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
ที่ ที่เคยมีเกิดเรื่องกันไปนั่งในร้านกาแฟเขานานเกิน
เออ
ใช้ Wi-Fi เขาด้วยอะไรต่ออะไรเลย
แต่เดี๋ยวนี้เขายอมหมดแล้วแหละเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ามันเป็น
อ่าฮะ
co-working space แล้วเขารู้ว่าคนไปนั่งยังไงก็ต้องสั่งกาแฟเขากินอะไรอย่างนี้นะ
อ่าฮะฮะ
แล้วบรรยากาศมันก็ดูดีเนื่องจากว่าคนดูดูเต็มดีดูคึกคักดีถูกไหมดีกว่าร้านว่างๆอยู่เฉยๆแอร์ก็เปิดไปแล้วอะไรก็มาหนึ่งนะก็มานั่งกันเป็นเพื่อนกันหน่อย
อือฮึแล้วก็นั่ง อือฮึ ใช่
ไอ้นี่ชิงช้าสวรรค์นี่มันก็น่าสนใจนะก็ทำให้
ไปรอบๆเพลินๆกับสิ่งแวดล้อมที่เคลื่อนไหวตลอด
เออมันก็ดูมันก็ดูมันก็ดูเพลินๆดีเหมือนกันถูกไหมฮะทีนี้มันดูแบบไทยๆเราบ้างเนี่ยเราสมมติว่า
เออ มีเหรอ
เอ้าเราลองนึกเนี่ยไม่มีแต่หมายถึงเราคิดแบบไทยๆของเราเนี่ย
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะทำงานแล้วก็มีความรู้สึกน่าจะไปทำงานบ้าง
ที่ไหนเหรอ
เออที่ไหนบ้าง
ที่ไหนใช่ไหม
เออก็ผมก็คิดว่าอย่างนี้นะ
สวน สวนสนุกไหม
ก็สวนสนุกก็ได้แต่ว่าของเราสวนสนุกมันไม่ค่อยเยอะ
เออฮะ หนก เมาแล้วคนเยอะด้วยเจ้าเจ้าเสียงดัง
เออผมว่าวัดนี่ไม่เลวนะ
เออจริงเนาะเงียบสงบ
ถูกไหม
อือหือ
วัดนี่น่าสนใจเพราะมีต้นหมากรากไม้มีอะไรต่างๆนะพื้นที่
ร่มไม้ชายคาให้อาศัย
อ๋อ
เงียบสงบร่มเย็นสบายใจ
แล้ววัด วัดหา ไวไฟ ให้หน่อยอะไรต่างๆนี่นะ
เออใช่
เอ้าแล้วมีทั่วไปหมดเลยนะ
มีไวไฟบริการทั่วหมดทำบุญด้วยการบริจาคค่าไฟให้วัดไป
อ่าใช่ไหม
เออ
ไม่เร็วนะ
ไม่มีใครรบกวน
ถูกไหมแล้วก็ขอโทษบางช่วงก็มาให้อาหารปลาเพราะมันเป็นมีเขตอภัยทานถูกไหม
มีค่ะ
ปล่อยบรรยากาศอะไรต่างๆสักนิดนึงนะ
โอ้ยแถวบ้านพี่มีวัดปฏิบัติด้วยสายวัดป่า
เออ
ของหลวงตามหาบัว
เออ
ชื่อวัดวัดป่าสุขใจ
เออ
มีเป็นหินอ่อนให้นั่งเลยที่นั่งปฏิบัตินะ
อืม เออ
แต่สามารถนั่งแล้วทำงานเอาโน้ตบุ๊กวางนั่งทำงานริมต้นเออริมสระน้ำใต้ต้นไม้เงียบเงียบ
ใช่ไหม เนี่ยดีจังเลยอ่ะ ใช่ไหมแต่ข้อสำคัญคือเราอย่าไปสร้างความวุ่นวายไปอะไรให้ในบรรยากาศของวัดมันก็ไม่ดีถูกไหม
ถูก
เช่นสมมติเราไปทำงานก็โทรศัพท์กันเสียงดังไปหมดมันก็จะไม่ดี
เสียงดัง อ๋อฮะ
ถูกไหม
รบกวนคนอื่นเขาแย่งที่กันอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
เออก็เราไปที่ที่นั่งทำงานแล้วก็ทำของเราไปเพลินๆถูกไหมฮะ
สงบ อือฮึ
ถ้าจะคุยอะไรก็คุยกันทางอะไรอ่ะไออีเมลคุยกันทางไอ้พวกนั้นไปถูกไหมฮะ
เออไลน์อะไรก็ว่าไป
เพราะบนบรรยากาศเนี่ยถ้าเราสร้างลักษณะอย่างนี้ปั๊บหนึ่งก็คนก็เข้าวัด
เข้าสิ
สองเออวัดก็ได้ใช้ประโยชน์ถูกไหมฮะ
ถูก
ไม่ใช่รอสงบให้แต่เฉพาะอะไรอะไอ้
มาปฏิบัติธรรมเหรอ
ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวถูกไหมฮะ
นักบวชอย่างเดียวเหรอไม่ใช่นะ
เออแต่ เนี่ยเราจัดให้มันลง
คนทั่วไปใช้สถานที่ของวัดเนี่ยทำงานได้แต่ก็ต้องเป็นงานที่สุจริตนะ
ถูกไหม อ่า อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่า
แล้วในวัดเนี่ยยังไงเขาก็ห้ามเอาพวกอะไรสุรายาเมาอะไรเข้าไปอยู่แล้วห้ามไปสูบบุหรี่อะไรมันมันก็ลงตัวแล้วถูกไหม
ห้าม ห้าม ห้ามเปิดวิทยุเสียงดังห้ามห้ามเปิดเสียงดังอยู่แล้วเพื่อความสงบสุขของกันและกัน
เออ ใช่ไหม
เออ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราค่อยๆคิดอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ส่งเสริมไปมันก็เออมีที่ทำงานมันก็จะไม่น่าเบื่อด้วยถูกไหมครับ
เออไม่เลว อ๋อการทำงานที่บ้านนี้ไม่จำกัดต้องเป็นบ้าน
นี่คนชอบคิดว่าบ้านก็คือคือเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้อย่างนี้เขาเรียกว่า เอช บี โอ ผมทำงานเนี่ยนะ
ค่ะ
H มันย่อมาจากคำว่า Home
อือหือ
Home Based Office
อื
ก็คือมีมีบ้านเนี่ยเป็นเป็นเป็นฐานในการทำงาน
ม เป็นหลักเป็นแหล่งเออ
แต่ H มันก็แปลได้หลายที่แปลว่า
อือฮึ
hotel ก็ได้
ค่ะ
Hotel Based Office
ค่ะ
อยู่ที่โรงแรมก็ทำงานได้
คุณไปทำที่ไหนก็ได้อือฮะ
ใช่ไหมหรืออยู่ในพื้นที่ที่มันเป็น hospital hospitality คือมีอะไรอำนวยความสะดวกเยอะ
อืมตัว H นี่ใช้ได้หมด
ใช้ได้เยอะแยะเลยถูกไหมฮะ
อือฮึอือฮึ
คือคือคืออยู่ในอะไร hostess อยู่ในอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้าน
hostess อะ
บ้านบางที่ก็ก็แบบจ๊อกแจ๊กจอแจเนาะ
เออใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนี่คือการ
อือฮะ
create ให้มันคิดความคิดเข้าท่าดีอะ
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์ให้มันได้
แล้วก็ได้งาน
มันเกิดแรงจูงใจเพื่อให้ได้งานเออ
เออ แล้วใช้ประโยชน์ไง
ไม่เลวเนาะไม่เลวทำไมญี่ปุ่นคิดได้
ไม่ใช่ไม่ ทำไมไม่ไม่ใช่ไม่เร็วอย่างเดียวมันดีเลยแหละ
ดีเลยล่ะเออ
ถูกไหมฮะ
ทำไมญี่ปุ่นคิดได้
เออญี่ปุ่นคิดได้แล้วเราเนี่ยคือบางทีพอเราอยู่กับตัวเราก็จะทำให้ความคิดความอ่านของเราเนี่ยคิดอะไรออกบางทีมัน
ทะลุปลุกโปร่งด้วยนะ
บางทีทำงานเวลาที่มันมีอะไรมากๆมันบรรยากาศมันไม่ออกมานะ
ใช่
พวกงานสร้างสรรค์เนี่ยเขาบอกให้ไหมศิลปินแต่งเพลงอะไรทั้งหลายเนี่ย
ใช่ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมนะ
เออบางคนเห็นฝนตกอ้าวได้เพลงมาเพลงหนึ่งนะ
ได้เพลงมาแล้ว
เห็นไหมเห็นอะไรดอกบัวมันค่อยๆโผล่ขึ้นมาปั๊บอ้าวได้เพลงขึ้นมาแล้วถูกไหมฮะ
พี่เคยฟังท่านหนึ่งซึ่งท่านเขียนเพลงให้คุณเทพอุเทนพรหมมินทร์
เออ
นะเออท่านรู้สึกจะท่านท่านจะชื่ออาจารย์เฉลิมชัยนี่แหละ
เออ
นะคะท่านเล่าให้พี่ฟังท่านบอกว่า ไอ้เพลงนั้นน่ะ ผมขึ้นเครื่องบินไปอ่ะแล้วผมมองไปข้างนอกน่ะเห็นเมฆมันมาแล้วดูมันอากาศมันหนาวหนาวเพราะในเครื่องบินเขาต้องเปิดอากาศเย็นใช่ไหม
อืม อืม เออ
ได้เพลงเกี่ยวกับลมหนาวมาเลย
โอ
เออได้เพลงเกี่ยวกับความหนาวที่
้ อารมณ์มันได้ใช่ไหม
ได้เลยเขาบอกเขียนได้ในช่วงเวลาที่หนึ่งชั่วโมงเครื่องบินบิน
โอ
จาก
้
ภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพได้เพลงมาเพลงหนึ่งเลย
เออ เออใช่ไหม
เออดูสิ
เวลามันจะได้มันปั๊บมาเลยนะแต่บางทีเราไปกำหนดว่ามันจะต้องได้มันไม่ได้ แล้วบางคนเนี่ยเป็นคนขี้ลืม เขามีเรื่องเล่านะ
ว่า
ว่าไอ้มันมีคนบอกเป็นหลักฐานที่พี่แอร์เคยเขาบอกแปะก๊วยเนี่ยช่วยป้องกันเรื่องของ
ความขี้ลืม
เออขี้ลืมแปะก๊วยเนี่ยช่วย
เขา ซ่อม
จัดการดูแลเรื่องเกี่ยวกับความจำได้ดีมาก
ซ่อมเซลล์ที่สึกหรอ
เออ แล้วมีการยืนยันเพราะว่าผู้ในการโรงพยาบาล
ว่า
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะอยู่แถวอีสานเนี่ย
ค่ะ
ทางชัยภูมิอะ
ค่ะ
บอกกับตัวเองยืนยันจากผู้ในการเลยบอกว่า แปะก๊วยนี่ช่วยเรื่องของความจำได้สุดยอดที่สุดเพราะเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ผู้ในการคนนี้เคยมาเรียนในกรุงเทพ
แล้ว
แล้วแกก็ไปแปะไปแถวเยาวราชไปกินแปะก๊วยร้อนที่เยาวราช
โอ้
ถ้วยหนึ่งเนี่ยแปดสิบบาท
ค่ะ
ยี่สิบปีที่แล้วทุกวันนี้แกยังไม่ลืมไอ้ถ้วยแปะก๊วยถ้วยนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันกับทุกท่านเลยว่า
แปะก๊วย
แปะก๊วยเนี่ย
ช่วยความจำ
ช่วยความจำไม่ลืมเลยครับเพราะฉะนั้น ฮะ
<laughs> ถ้วยเดียวแปดสิบเนี่ยนะ
เออแกไม่ลืมอีกเลย
แล้วไม่ไปกินอีกไม่ลืมแล้วยังเข็ดเป็นอีก อ้าว
เดี๋ยวเรามีทีวีวาทีอะไร
ทีวีวทีพี่สนุกอีกเหมือนกันวันนี้บริษัทจะล่ม
เอ้า
เพราะพนักงานหมดขวัญหรือผู้บริหารหมดใจ
โอ้นี่มันต้องเป็นโต้วาทีสิ
ใช่
อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายผู้บริหารนะสิ
ใช่อีกฝ่ายเป็นพนักงาน
แล้วต้องทางลักษณะเหมือนโทษกันไปโทษกันมาละสิ
โทษกันไปโทษกันมาแล้วก็ด้วยฝีปากกล้ากล้าทั้งนั้น
อันนี้มันโต้โต้วาทีเต็มรูปเลยไหมเนี่ย
เต็มรูปแบบอาจารย์มาด้วยไหมเนี่ย
แล้วต้องเป็นศิลป ผมน่าจะมานะถ้าเป็นโต้วาทีเนี่ยผมมันทางถนัดผมอะ
เต็มรูปแบบ
เต็มรูปแล้วต้องได้เห็นของเรียกวาทะของการปะทะกันจริงๆอะสิเอ้า
แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญมีคนเสียงดังมาด้วย <laughs> อาจารย์นึกออกไหม
ผมนึกออกมีหนวดด้วยใช่ไหมล่ะ